ฉีดสองสองเที่ยว ทำให้ดินดีขึ้น
ก็ใช้ฉีดสามช้อนก่อนจะไถเนี่ย ดินจากแข็งก็ไม่แข็งแล้วก็ไถเข้าดี ดินก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไถเข้าลึก
แปลงนานี้มีปัญหาเรื่องดินแข็งกระด้าง คือทำนาไม่ค่อยได้ผลครับ เพราะว่าดินไม่ดีทำให้ข้าวไม่ค่อยแตกกอ ไม่ค่อยกินปุ๋ยมันก็เลยไม่ค่อยโต และผมหันมา ใช้โฟร์ซอยฉีดพ่นครั้งแรกกับยาคุมเรนครับ ทำให้มีความแตกต่างขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ข้าวเริ่มโตขึ้นมา เขียว ข้าวเขียวสดใสแล้วก็ เหมือนมีข้าวแข็งแรงข้าวต้นอวบนะ
โฟร์ซอยมันฉีดบำรุงดินนะ
อ่า
มันก็ดูว่าเหมือนมันฟื้นขึ้นมา
โฟซอยมาเพิ่มตอนคุมเลน
จ้ะ
อ่าแล้วมันเป็นยังไง
มันก็ดีทำให้รากอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมนะครับ แล้วดินของเราเป็นไงบ้าง
นุ่มนิ่ม
อืมโฟซอยเอามาแก้
แต่กอดี
มาแก้ปัญหาเรื่องดิน
ปัญหาเรื่อง เรื่องดินนะครับแล้วพอใช้โฟซอยไปแล้ว
จ้ะ
สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงดินที่เราเห็นชัดๆเลยคืออะไร
ข้าวมันเขียวมาตลอดเลยแล้วมันพุ่งอ่ะเราใส่ปุ๋ยแค่สามลูกจากที่ว่าเดิมใช้รอบละหกลูก ทีเนี้ยใช้แค่สามลูกดูข้าวมันเขียว เขียวแบบ
อืม
พุ่งมาตลอดอ่ะดูแบบ มองแล้วปิดหูปิดตาใครมาก็เอ๊ะทำไมใช้อะไรทำไมถึงดูข้าวเขียวจังเลย